มีไหมก็มีบ้างนะ
มีครับโอ้โหสมัยก่อน
จะเป็นแบบ puppy love
เขาโอเคนะเขาบอกว่าน่ารักดีนะ
ก็มีใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างครับผม
ก็มีให้บ้างไม่ให้บ้างครับ
สำเร็จค่ะ
มีไหมก็มีบ้างนะ แต่ว่าเราไม่ได้เปิดเผยตัวว่าแบบเป็นเราอะไรเงี้ยเพราะว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้คาดหวังว่า ว่าจะต้องเป็นแฟนกันเราแค่แบบเหมือนแอบชอบเขาเราก็เลยแบบวันวาเลนไทน์แล้วก็แอบเอาดอกไม้ไปหยอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้ <laughs> ว่าเป็นเรา <laughs> แต่เหมือนบางทีหนูว่าเราแค่แอบชอบมันก็เป็นความสุขอะหนู บางทีตอนเด็กๆรู้สึกว่าไม่ชอบเป็นแฟนกับใคร แต่แค่ชอบที่แบบ มีความสุขที่ได้แอบชอบได้แอบมองเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เทคนิคการสละโสดนะครับก็ ถ้าเป็นคนชอบใครแล้วอ่ะเราจะหาวิธีเข้าไปคุยกับเขาก่อน แต่ผมไม่เป็นคนไม่ได้แบบเข้าไปตรงๆอะไรเงี้ยเพราะบางทีคือคือผู้หญิงก็กลัวนะ เวลาผู้ชายเข้าไปแบบ attack อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบโตมาในบ้านที่มีแต่ผู้หญิง เราจะเข้าใจว่าผู้หญิงคิดยังไง เพราะฉะนั้นผมจะใช้จุดแข็งของผม <laughs> ในการที่จะแบบทำเนียนน่ะคือแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบทำเนียนเพื่อที่จะแบบแบบไปไปหลอกเขาหรืออะไรแต่ว่าเราเนียนเพื่อที่จะแบบว่าเข้าไปแบบ แบบ smooth ที่ให้เขาแบบว่าไม่กระตกกระตากหรือว่าให้เขาไม่รู้สึกแบบตื่นตื่นตระหนกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปให้เขารู้สึกสบายๆก่อน ก็น่ะก็ดีนะ <laughs> แต่บางทีก็เนียนเกินไป <laughs> มีครับโอ้โหสมัยก่อนนี่แบบ ส่งจำได้เลยสมัยเด็กๆ ผมโตมาในช่วงที่มันยังมีเพจเจอร์อยู่ แล้วเวลาเราจีบสาวเนี่ยเราก็ต้องซื้อหนังสือเพลงมา <laughs> แล้วก็แบบรู้สึกเสี่ยวอ่ะโทรไปแบบโอเปอเรเตอร์ครับ แล้วเราก็แบบ แบบ อ่านเนื้อเพลงอ่ะเออแล้วแบบไม่รู้เด็กๆทำไปได้ยังไง แต่ว่าก็ก็ทำมาแล้วแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่รู้สึกว่าเออมันก็ตลกดีอ่ะเราทำไปได้เนอะอะไรอย่างเงี้ย
วีรกรรมของเราที่อยากจะสละโสดมีอะไรมาก
คงมีแต่แบบเราบ้าดารามากๆอย่างเงี้ยคือเราแบบเป็นเป็นเป็นติ่งตอนเด็กๆ
อืมเป็นดาราคนนั้นเป็นใครอะคะ
คือเราเป็นติ่งแบบ ดี ทู บี อย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม
แล้วเราก็แบบว่า ขำมากคือเราแบบต้องเก็บตังค์ตอนนั้นเราป หกอะแล้วเราป หกหรือมต้นนี่แหละเราเก็บตังค์เพื่อที่จะแบบไปไปดูคอนเสิร์ตที่พี่เขามาเล่นที่ที่ภูเก็ตเงี้ยตอนนั้นเออแล้วก็แบบ
แล้วสำเร็จไหมตอนนั้น
สำเร็จค่ะ เพราะว่าขอแม่สุดท้าย <laughs> มันตื้นตันนะ เราไม่คิดว่าเราจะได้แบบ ดูคอนเสิร์ตของคนที่เราแบบปลาบปลื้มแล้วก็ แบบหลาย ๆ หลาย ๆ ครั้งที่ที่เราแบบรอดูแต่ในทีวี แต่พอแบบว่าเรามีโอกาสได้มาดูของจริงแล้วแบบตื่นเต้นมาก แต่วันนั้นก็คือแบบคนแน่นมากค่ะ แล้วก็มีคนเป็นลมเยอะมากด้วย ก็เลยแบบ มันหยุดกลางคันด้วย
วีรกรรมวัยเด็กนะฮะที่รู้สึกว่าเวลาจีบสาวเพื่อจะสละโสดนะครับผมจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีตาร์ครับแล้วก็ชอบชอบอัดเพลงนะครับอัดเพลงแล้วก็แบบ เก็บไว้ฟังเพลงไหนที่เพราะเพลงไหนที่รู้สึกว่าความหมายดีก็ส่งให้สาวๆฟังนี่นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันมันคือการจีบของผมสมัยสมัยแบบเด็กๆสมัยมัธยมอะไรเงี้ยฮะก็จะแบบว่าชอบชอบอัดเพลงเล่นเองจนกระทั่งทุกวันนี้เป็นมันเป็นแรงบันดาลใจในการที่ทำให้เราแบบอยากมีห้องอัดที่บ้านมีครับเป็นเพลงของเอ่ น่าจะเป็นพี่ใหญ่โมโนโทนนะครับฉันไม่ใช่คนรูปหล่อฉันไม่ใช่คนเสียงดีแต่ฟังฉันเถอะนี่ เขาโอเคนะเขาบอกว่าน่ารักดีนะอะไรเงี้ยฮะก็แหมไม่ใช่คนเสียงดีเสียงดีขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็แซวๆกัน
ค่ะ คือสำหรับวิวเองนะคะ เป็นตอนเด็ก ซึ่งเป็นน่าจะเป็นประมาณ ยังเรียนมปลายอะไรอย่างเงี้ยมมมัธยมอยู่ แต่ว่าเป็นโรงเรียนหญิงล้วนค่ะ ก็เลยไม่ได้เป็นไม่ได้เรียนสตรีวิทย์ก็เลยไม่ได้มีแบบหนุ่มอะไรอย่างนั้น ก็จะเป็นว่าเออเราก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยปลื้มก็จะเขาจะใช้แบบเอาขนมอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ใต้โต๊ะ มาเรียนเขาก็จะเปลี่ยนห้องกันใช่ไหมคะ ก็จะแบบมาเขียนสลักบอกความในใจอะไรประมาณนั้นอันนี้ที่เราเคยเจอมา ก็ตลกดีนะ แต่ว่าตอนนั้นเหมือนตอนเราเป็นเด็กอะมันยังไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่ความรักลึกซึ้งแต่มันคงจะเป็นแบบ puppy love แบบแบบเออน่ารักดี แต่ด้วยความที่มันเป็นเพศเดียวกันเข้าใจไหมคะมันไม่ได้แบบเออเป็นผู้ชายหวือหวาความรู้สึกตอนนั้นก็เลยเป็นแค่ว่าเหมือนเป็นยื่นมิตรภาพให้กันเลยประมาณนั้น
แล้วมีแบบเฮ้ยเสี่ยวว่ะอะไรอย่างเงี้ยมีนะ
ก็มีถ้าเป็นคนถ้าคนที่เราไม่ชอบไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
สมัยก่อนมีนี่ เอ็ม เอส เอ็น
อ่า เออเออใช่
จะจะเก่งมากเลยตอนอยู่กับคีย์บอร์ดเนี่ย
นอกจากจะตั้งแล้วต้องมีการเปลี่ยนชื่อทุกวัน
ใช่ <laughs>
หรือไม่ก็ appear offline คือ
เออ
ทำเหมือนออฟไลน์
ไม่อยู่ไม่อยู่พอเข้ามาปั๊บเราค่อย on เออ
ออนไลน์ปุ๊บเลย
ก็มีใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างครับผม เหมือนเดิมมีทั้งแบบเงียบๆนิ่งๆ บางครั้งก็มีตอบรับกลับมา โอเค ผมว่ามันใช้ได้ในสมัยก่อนนะเออ
จริงๆ เอ็ม เอส เอ็น ก็ด้วย แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่รู้สึกคิดคิดขึ้นมาได้ในหัวเลยจะเป็น BlackBerry ครับ
อ่า
บี บี Pin แต่ก่อนนี่ก่อนจะมีสแกนบาร์โค้ดก็จะมี
ขอพินได้ป่ะขอพินได้ป่ะ
ขอ PIN ได้ไหมอ่ะ
เออขอพินหน่อยดิ
ขอ PIN ได้เปล่า ก็มีให้บ้างไม่ให้บ้างอะไปขอเขาบ้างอะ